อ่ะมีวันฉลองมาฝากกันพี่หลองโพสต์บอกว่าน้ำหนักเริ่มลงแล้วกิโลจ้าอ่ะน่าจะลง1กิโลยินดีกับพี่หลองด้วยนะครับน้ำหนักลงแล้วนะน่าจะมีรายการเร็วๆนี้อ่ะต่อเนื่องประเด็นนะครับพี่ทางฝั่งของเกียรติเพชรวันนี้พี่เดียเกียรติเพชรออกมาไลฟ์สดนะครับมี3 choice 3ตัวเลือกให้กับวันฉลองสจ.โต้งปาจีนหรือว่า PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับพี่เดียนะครับบอกว่านะครับพูดคุยเนี่ยผ่านรายการมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อช่วงบ่ายวันนี้แหละว่าคู่ชกที่เหมาะสมของเจ้าเต้ยเนี่ยนักชกจากเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์เจ้าของปลาร้าสับแซบเวอร์เนี่ยวันฉลองสจ.โต้งปาจีนนะครับจอมเก๋าวัย35ปีตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าร่างกายเนี่ยพร้อมหรือยังพี่เดียพูดแบบนี้นะครับขอแค่ร่างกายเขาพร้อมนะครับมี3ตัวเลือกนะครับ1เพชรแสนแสบวีรพลบ้านมวยไทยนะครับ2ประตักเพชรซินบีมวยไทยนะครับคนที่2แล้วก็คนที่3ครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มวันฉลองอยากเจอใครสะกิดมาเลยอ้าวพี่เต้ยถ้าดูไลฟ์นี้อยู่คอมเมนต์บอกได้เลยครับว่าอยากเจอใคร3คนนี้พี่เดียให้ choice มาแล้วนะครับก็รอติดตามได้เลยสำหรับวันฉลองสจ.โต้งปาจีนครับ